Audio Jungle.
นายสงกรานต์ ภักดีจิต นายกสมาคมชาวไร่ยาสูบเบเร่จังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยคณะกรรมการและตัวแทนเกษตรกรผู้ปลูกยาสูบเดินทางยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ผ่านศูนย์ดำรงธรรมเพื่อเรียกร้องไปยังสำนักงานยาสูบแห่งประเทศไทยให้ยุติการประกาศที่จะงดรับซื้อยาสูบจากเกษตรกรเป็นเวลา สามถึงห้า ปีโดยเริ่มตั้งแต่ฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป โดยที่ไม่แจ้งให้กับเกษตรกรทราบล่วงหน้าทำให้เกิดความเดือดร้อนโดยเฉพาะหนี้สินของเกษตรกรที่กู้ยืมเพื่อทำการเพาะปลูกยาสูบรวมถึงอุปกรณ์ทำยาสูบที่เกษตรกรได้ลงทุนไปแล้วทั้งนี้นายสงกรานต์ ภักดีจิตกล่าวด้วยว่าจากการปรับโครงสร้างภาษีสรรพสามิตเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยการปรับอัตราภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับบุหรี่ราคาขายปลีกไม่เกิน หกสิบ บาท และปรับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับบุหรี่ราคาขายปลีกที่เกิน หกสิบ บาท เป็นการส่งผลกระทบต่อยาสูบในประเทศไทยลดลงอย่างมากนอกจากนี้ยังพบว่ามีบุหรี่เถื่อนทะลักเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นขณะที่ยอดขายบุหรี่ที่ถูกต้องมียอดขายลดลงและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะมีการปรับภาษีบุหรี่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งชี้ว่าปัญหานี้นอกจากไม่สามารถแก้ไขผู้บริโภคบุหรี่ให้ลดลงแล้วยังทำให้รัฐสูญเสียรายได้ส่วนนี้ด้วยนอกจากยื่นหนังสือต่อผู้ราชการจังหวัดผ่านศูนย์ดำรงธรรมแล้วทางสมาคมชาวไร่ยาสูบเบเร่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้ไปยื่นหนังสือต่อพันโทกิจอุดมนาดีผู้บังคับกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบแปด บุ่งน้ำเต้าเพื่อให้การช่วยเหลือเกษตรกรอีกด้วยสำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์มีเกษตรกรผู้ปลูกยาสูบทั้งสิ้น สี่พันหกร้อยสามสิบเก้า ราย พื้นที่เพาะปลูก หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ มูลค่าราว สี่ร้อยสามสิบสาม ล้านบาท ซึ่งการประกาศดังกล่าวโดยไม่มีแผนรองรับหลังจากการหยุดรับซื้อใบยาสูบจากเกษตรกรทำให้เกษตรกรและผู้ใช้แรงงานครอบครัวเกษตรกรได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างเนื่องจากเกษตรกรผู้ปลูกใบยาสูบต้องขาดรายได้ไปทันที ที่บริเวณลานวัดวารีวงศ์ตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนางอังคณาหัตถกิจโกศลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าโดยมีพระครูปัญญาพัชราธรเจ้าคณะอำเภอชนแดนนำคณะสงฆ์กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ รูปร่วมพิธีสวดมนต์พร้อมหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดมีนายประเสริฐเผือดโพ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเพชรบูรณ์นายเวชพัฒนชัยวงศ์คูณ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหล่มสักนางดวงแก้วเทียนกระจ่างผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์พลตรีวิทยาวรควิสัยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบหกนายอธิวัฒน์ชินอรุณธัญวัฒน์อัยการจังหวัดเพชรบูรณ์พันตำรวจเอกชัยชัดแจ่มจันทร์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์นายวิสุทธิ์ชำนาญดีอัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเพชรบูรณ์นายธรรมนูญศรีเอี่ยมตระกูลอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือกฎหมายและกองบังคับคดีจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครูนักเรียนและประชาชนกว่า หนึ่งพัน คน ที่บริเวณหน้าพระพุทธมหาธรรมราชาพุทธอุทยานเพชรปุระอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยอัยการจังหวัดเพชรบูรณ์ปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์ข้าราชการทหารตำรวจนักเรียนนักศึกษาประชาชนร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานขอพรต่อหน้าพระพุทธมหาธรรมราชาพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์ขอให้คุ้มครองปกปักรักษาให้นักฟุตบอลทีมหมูป่าและโค้ชจำนวน สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงในเขตวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายและออกจากถ้ำได้สำเร็จซึ่งในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ยังนำข้าราชการและประชาชนร่วมกันประกาศเจตนารมณ์และกล่าวคำปฏิญาณในการรวมพลังเครือข่ายร่วมต้านการถูกล่อลวงพร้อมใจกันป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ประชารัฐร่วมใจต้านภัยค้ามนุษย์และร่วมแสดงพลังรณรงค์ต่อต้านการเล่นพนันฟุตบอลในช่วงการแข่งขันฟุตบอลโลกกันอีกด้วย สืบเนื่องจากปัจจุบันยาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่และมีข่าวการจับกุมทั้งผู้ค้าผู้เสพอยู่ทุกวันอำเภอหล่มสักเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงแต่ละปีจะมีการจับกุมผู้ต้องหาเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งผู้ค้าและผู้เสพเป็นจำนวนมากและพบว่ามีนักเรียนเยาวชนหลงผิดเข้าไปร่วมในขบวนการดังกล่าวดังนั้นนายชนกมากพันธ์นายอำเภอหล่มสักมีความเป็นห่วงต่อกรณีดังกล่าวจึงได้มอบหมายกับศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดโดยฝ่ายปกครองอำเภอหล่มสักร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่ทหารกองพันทหารม้าที่ยี่สิบแปดกองพลทหารม้าที่หนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านติ้วอาสาสมัครอำเภอหล่มสักที่สี่พรสอำเภอหล่มสักเข้าดำเนินการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในสถานศึกษาเพื่อค้นหาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดที่โรงเรียนศรีจันทร์รัชมังคลาภิเษกหมู่ที่สองตำบลท่าอิบุญอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ตามแผนประชารัฐร่วมใจปลอดภัยยาเสพติดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อเป็นการป้องกันและทำการบำบัดรักษาหากมีการตรวจพบซึ่งมีนักเรียนตั้งแต่ชั้นม หนึ่ง ถึงม หก เข้ารับการตรวจคัดกรองทั้งสิ้นจำนวน ร้อยแปดสิบเจ็ด คน ที่บริเวณคลองสำโรงหมู่ที่สี่บ้านไร่เหนือตำบลเสดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นายประทินนาคสำราญนายกอบต.เสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการกำจัดผักตบชวาอย่างยั่งยืนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามแนวทางประชารัฐร่วมใจคลองสวยน้ำใสไร้ผักตบชวาร่วมกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหกจังหวัดเพชรบูรณ์และชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนางออนวัญญาหุ่นทองประธานชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานและวัตถุประสงค์พร้อมด้วยนายไพศาลโพคารองปลัดอบต.เสดียงพันเอกสุพัฒน์กลิ่นชาติรองผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหกนำคณะผู้บริหารสมาชิกสภาอบต.เสดียงข้าราชการเจ้าหน้าที่พนักงานเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งหกและสมาชิกชมรมคนรักในหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมในพิธีเปิดนายประทินนาคสำราญนายกอบต.เสดียงกล่าวว่ากิจกรรมการกำจัดผักตบชวาตามโครงการกำจัดผักตบชวาอย่างยั่งยืนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามแนวทางประชารัฐร่วมใจคลองสวยน้ำใสไร้ผักตบชวาถือเป็นกิจกรรมที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์องค์การบริหารส่วนตำบลเสดียงทหารตำรวจผู้นำท้องถิ่นและท้องที่รวมถึงหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องและกระทรวงมหาดไทยร่วมกันขับเคลื่อนเพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลโดยดำเนินการแก้ไขปัญหาผักตบชวาในแม่น้ำสายหลักและแหล่งน้ำสาธารณะทั้งที่เป็นแหล่งน้ำปิดและแหล่งน้ำเปิดรวมทั้งเป็นพื้นที่เหนือเขื่อนต่างๆซึ่งกระทรวงมหาดไทยมอบนโยบายให้ดำเนินการขับเคลื่อนการกำจัดผักตบชวาให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในการปฏิบัติโดยดำเนินการในรูปแบบของประชารัฐร่วมใจซึ่งมีการสำรวจแบ่งพื้นที่และหน้าที่ความรับผิดชอบเพื่อให้การทำงานเป็นไปด้วยความรวดเร็วไม่ซ้ำซ้อนซึ่งทุกหน่วยงานได้ระดมสรรพกำลังเครื่องจักรเครื่องมืออุปกรณ์และบุคลากรต่างๆเข้าดำเนินการในพื้นที่เป้าหมายตามแผนงานที่กำหนดเอาไว้เพื่อให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมในรูปแบบของประชารัฐอย่างยั่งยืนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสดียงกล่าวเพิ่มเติมว่าผักตบชวานั้นถือเป็นวัชพืชที่สร้างปัญหาต่อแหล่งน้ำหลายประการอาทิการกีดขวางเส้นทางสัญจรทางน้ำการสร้างปัญหาต่อระบบชลประทานและการประมงและด้วยธรรมชาติของผักตบชวาที่สามารถขยายพันธุ์และแพร่กระจายตัวได้อย่างรวดเร็วทำให้ปัญหาในเรื่องของผักตบชวาสร้างปัญหาอย่างยาวนานจนกลายเป็นหนึ่งในปัญหาสำคัญทางสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยความร่วมมือร่วมใจที่เกิดขึ้นในวันนี้จึงถือเป็นหนึ่งในพลังสำคัญที่ประชาชนหน่วยงานภาคเอกชนและหน่วยงานราชการร่วมกันสานพลังตามแนวทางประชารัฐเพื่อบรรเทาและกำจัดผักตบชวาให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทยซึ่งเรามีความเชื่อมั่นว่าหากทุกคนยังมุ่งมั่นที่จะต่อสู้กับผักตบชวาอย่างต่อเนื่องในที่สุดปัญหาผักตบชวาก็จะหมดสิ้นไปจากประเทศไทยอย่างแน่นอน ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีชาวบ้านพบเห็นสัตว์ป่าลักษณะคล้ายเก้งเดินหากินหญ้าเดินป้วนเปี้ยนอยู่ริมทางในเขตชุมชนติดถนนคู่ขนานสายสระบุรีหล่มสักทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะตกใจผู้คนและสุนัขวิ่งหนีเตลิดเข้าป่าอ้อยจึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองไผ่และเจ้าหน้าที่ทหารจากกองร้อยรักษาความสงบที่สองกองพันทหารม้าที่สิบสามกองพลทหารม้าที่หนึ่งพบกับนางพัสรินศรีสวรรค์อายุ สี่สิบสอง ปีชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์เล่าให้ฟังว่าขณะที่ตนเองยืนอยู่ข้างบ้านสังเกตเห็นสัตว์ป่าตัวหนึ่งลักษณะรูปร่างคล้ายกวางแต่ตัวเล็กกว่ากำลังเดินเล็มหญ้าอยู่เพียงลำพังจึงนำโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพเก็บเอาไว้ก่อนทราบภายหลังว่าเป็นเก้งก่อนที่จะเกิดการตกใจวิ่งหนีมาทางหลังบ้านอย่างรวดเร็วและได้กระโจนหนีหายเข้าไปในป่าอ้อยจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบจากการตรวจสอบพบรอยเท้าสัตว์กีบอยู่ทั่วบริเวณเป็นจำนวนมากลักษณะการวิ่งมุ่งหน้าไปทางป่าอ้อยทางฝั่งทิศตะวันออกเจ้าหน้าที่จึงติดตามรอยเท้าไปอย่างใกล้ชิดแต่เนื่องจากป่าอ้อยมีบริเวณที่กว้างจึงไม่พบเจอเก้งตัวดังกล่าวเบื้องต้นทำการเก็บหลักฐานและรูปถ่ายต่างๆเพื่อนำมาเป็นข้อมูลให้ผู้นำชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งประชาสัมพันธ์ตามช่องทางต่างๆห้ามไม่ให้ผู้ใดทำร้ายหรือยิงเก้งโดยเด็ดขาดและหากผู้ใดพบเห็นควรรีบแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบเพื่อเตรียมผลักดันกลับคืนสู่ป่าตามธรรมชาติเดิมต่อไป ที่สโมสรศูนย์เด็กและเยาวชนสระว่ายน้ำเทศบาลตำบลชนแดนอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์โรงพยาบาลชนแดนร่วมกับเทศบาลตำบลชนแดนจัดอบรมการเป็นวิทยากรสอนว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นวิทยากรต้นแบบสอนว่ายน้ำและเป็นการขยายเครือข่ายสอนว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดโดยมีนายชาครินอินอิมวรปราชนายอำเภอชนแดนเป็นประธานเปิดการอบรมวิทยากรสอนว่ายน้ำมีนายแพทย์นิพัฒน์ชัยประเสริฐสุดผู้อำนวยการโรงพยาบาลชนแดนกล่าวรายงานวัตถุประสงค์นายประวิตร ฉัตรศรีสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลชนแดนกล่าวต้อนรับทั้งนี้กลุ่มงานบริการปฐมภูมิและองค์รวมโรงพยาบาลชนแดนและเทศบาลตำบลชนแดนได้จัดทำ เอ็ม โอ ยู ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเสียชีวิตจากการจมน้ำของเด็กเยาวชนและประชาชนโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนน้ำไหลหลากจากเขาทำให้ซึ่งเป็นนโยบายหลักเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเสียชีวิตจากการจมน้ำของเด็กและเยาวชนรวมถึงประชาชนจึงมีแนวทางในการส่งเสริมความร่วมมือกันเพื่อขยายเครือข่ายการสอนว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดในระดับหมู่บ้านตำบลและอำเภอมีเจ้าหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกหน่วยงานในพื้นที่อำเภอโรงเรียนในเขตอำเภอชนแดนครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน สิบแปด แห่งเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสุขภาพชุมชนโรงพยาบาลชนแดนโดยมีคณะวิทยากรจากสมาคมเพื่อช่วยชีวิตทางน้ำแห่งประเทศไทยนำโดยพลตรีอดิศักดิ์สุวรรณประกรณ์นายสถาพรทิพย์ธารานายกฤษลันจันโป ทีมวิทยากรจากเทศบาลตำบลชนแดนได้แก่นายมโนชชูจาดปลัดเทศบาลตำบลชนแดน นางฐานิตสิงห์เวียงผู้อำนวยการกองการศึกษา นายแก้วชนกสอนเวชผู้ช่วยสันทนาการ นายบุญส่งรกภัยครูสอนว่ายน้ำ นางสาวทิตาพรทุมเขตผู้ช่วยวิเคราะห์นโยบายร่วมงาน ที่พุทธอุทยานเพชรบุระอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์สมาชิกสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งประกอบด้วยผู้บริหารวิทยุชุมชน นักจัดรายการวิทยุ ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ ฝ่ายประชาสัมพันธ์หน่วยงาน ผู้สื่อข่าวทีวี และสื่อออนไลน์ได้จัดกิจกรรมสร้างกระแสการรับรู้ และร่วมรณรงค์สถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ปลอดบุหรี่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยทางมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ให้การสนับสนุนด้านชุดสื่อรณรงค์สร้างกระแส และชุดข้อมูลสำหรับสื่อมวลชน นำไปเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับรู้ โดยมีนางสาววิลาวัณย์หันกลิ้ง ผู้ประสานโครงการได้ชี้แจงรายละเอียดวัตถุประสงค์ ให้ผู้เข้าร่วมโครงการกว่า สี่สิบ คน ในปีนี้องค์การอนามัยโลกได้ให้ความสำคัญกับพิษภัยของยาสูบต่อสุขภาพของหัวใจ และหลอดเลือดและรณรงค์ให้เกิดนโยบายที่มีประสิทธิภาพในการลดการบริโภคยาสูบ เพราะการสูบบุหรี่เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองอุดตัน และโรคหลอดเลือดส่วนปลาย ซึ่งในแต่ละปีการสูบบุหรี่สามารถฆ่าชีวิตคนทั่วโลกได้เกือบ สาม ล้านคน จากโรคหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งรวมถึงหัวใจวายและหลอดเลือดสมองอุดตันนั้น เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประชากรไทย ซึ่งถึงแม้ว่าประเทศไทยจะมีความก้าวหน้าในการดำเนินงานควบคุมยาสูบ แต่การสูบบุหรี่นั้นก็ยังคงเป็นปัญหาสำคัญอันดับต้นๆ เนื่องจากประชากรไทยวัยผู้ใหญ่หนึ่งในห้าคน และเด็กหนึ่งในหกคนนั้นยังคงมีการสูบบุหรี่ ซึ่งคิดเป็นจำนวนเกือบถึง สิบเอ็ด ล้านคน และการสูบบุหรี่นั้นก่อให้เกิดความสูญเสียต่องบประมาณ ด้านสุขภาพอย่างมหาศาล และทำลายเศรษฐกิจของประเทศ ความสูญเสียทางเศรษฐกิจของไทยจากการสูบบุหรี่ นายสมเจต ปลื้มนุช นายอำเภอศรีเทพเป็นประธานการประชุมกองทุนหมู่บ้านและชุมชนภายใต้โครงการ การพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนอย่างยั่งยืน โดยศาสตร์พระราชาตามแนวทางประชารัฐ โดยคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอศรีเทพ มอบนโยบายให้ประธานแต่ละกองทุน ให้ตระหนักถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากการบริหารจัดการงบประมาณ ที่ผ่านกองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านละ สามแสน บาท โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ให้ได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดเกิดความคุ้มค่าในการใช้จ่ายงบประมาณ เป็นไปตามระเบียบแนวทางปฏิบัติที่กำหนด โปร่งใสตรวจสอบได้ และเป็นงานที่ท้าทายการบริหารจัดการขององค์กร โดยมีนายประจวบนาคเทียนประธานเครือข่ายคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านอำเภอศรีเทพ คณะกรรมการหัวหน้าส่วนราชการและประธานกองทุนหมู่บ้าน หนึ่งร้อยหก หมู่บ้าน รวมทั้งสิ้น สองร้อยสิบสอง คนเข้าร่วมกิจกรรม นายทวีสันสุขเจริญหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยคณะลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการท่องเที่ยวชุมชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่บ้านหนองตาดหมู่ที่ห้าตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนโดยการเยี่ยมชมสถานที่ดำเนินการโครงการและเยี่ยมชมกลุ่มอาชีพต่างๆภายในหมู่บ้านประกอบด้วยกลุ่มอาชีพสตรีน้ำพริกแม่อาภรณ์โดยมีนางอาภรณ์ธรรมาอายุ หกสิบสาม ปีเป็นหัวหน้ากลุ่มมีสมาชิก สิบห้า คนใช้บ้านเลขที่ หนึ่งห้าหนึ่ง บ้านหนองตาดหมู่ที่ห้าตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนเป็นสถานที่ตั้ง น้ำพริกแม่อาภรณ์นั้นเป็นน้ำพริกตำรับชาววังถือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงของอำเภอชนแดนเนื่องจากแม่อาภรณ์นั้นมีความใส่ใจในทุกรายละเอียดตั้งแต่วัตถุดิบไปจนถึงกรรมวิธีและความสะอาดในการทำน้ำพริกที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือน้ำพริกเผาและน้ำพริกปลาร้าทรงเครื่องซึ่งเป็นที่ยอมรับของลูกค้าและหน่วยงานราชการหลายแห่ง กลุ่มอาชีพขนมไทยขนมสอดไส้มีนางนวรัตน์พึ่งสุขอายุ หกสิบ ปีเป็นหัวหน้ากลุ่มมีสมาชิก สิบ คนใช้บ้านเลขที่ สามหนึ่งห้าทับหนึ่ง บ้านหนองตาดหมู่ที่ห้าตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนเป็นสถานที่ตั้งขนมสอดไส้ของบ้านหนองตาดนั้นได้รับการสืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณโดยคุณยายเหรียญพึ่งสุขอายุ แปดสิบห้า ปีซึ่งเป็นย่าหรือแม่สามีถ่ายทอดให้กับนางนวรัตน์พึ่งสุขที่เด็ดอยู่ที่ไส้ขนมที่มีความหอมมันหวานกลมกล่อมมากกว่าที่อื่นๆกลุ่มอาชีพขนมไทยขนมกงมีนางบุญเรือนมัทุรสหรือป้าปุ๋ยเป็นหัวหน้ากลุ่มมีสมาชิก เจ็ด คนใช้บ้านเลขที่ สองเจ็ดหนึ่ง บ้านหนองตาดหมู่ที่ห้าตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนเป็นสถานที่ตั้ง ขนมกงนั้นเป็นขนมไทยโบราณที่ใช้ในงานมงคลต่างๆเช่นในงานแต่งงานโดยที่นางบุญเรือนบอกว่าได้สูตรการทำขนมกงมาจากนางสาลี่นาคสิทธิ์แม่ย่าหรือว่าแม่สามีซึ่งอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยสอนให้ลูกสะใภ้จึงได้สูตรการทำขนมกงมานอกจากจะเป็นที่ถูกอกถูกใจในเรื่องของรสชาติจนได้รับคำชมจากหลายฝ่ายและลูกค้าภายในเขตอำเภอชนแดนแล้วยังถูกส่งไปจำหน่ายให้กับลูกค้าชาวญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยโดยมีจ่าสิบเอกสุรชัยไข่สิงห์ทองรักษาการพัฒนาการอำเภอชนแดนพร้อมเจ้าที่พัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชนแดนพาคณะพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์ลงพื้นที่เยี่ยมชมทดสอบความอร่อยถึงบ้านกันเลยทีเดียว
Aerox New Look สปอร์ตแรงเต็มสมรรถนะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ที่สุดแห่งสปอร์ตออโตเมติก Yamaha Aerox
รู้ไหม ประเทศไทยยุค สี่จุดศูนย์ กำลังจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปยังไง ถ้านึกภาพไม่ออกลองดูนี่ นี่คือภาพปัจจุบันของลุงไสว ชาวนาธรรมดาธรรมดาจากมหาสารคาม อ่ะ และนี่คือลุงไสวในอนาคต แทบไม่ต่างเลยใช่ไหมครับ อืม แต่ดูดีๆสิครับ เริ่มเห็นความต่างแล้วใช่ไหมครับ รับออเดอร์ผ่านแอปในมือถือ โอ้โห ล้ำ เอ้า แล้วนี่ลุงทำอะไรอีกล่ะ
สั่งทีมปฏิบัติการทางอากาศอยู่
บละ สั่งให้โดรนทำงานแทนคน ประหยัดทั้งเวลา ประหยัดทั้งต้นทุน ล้ำไปอีก เอ้า บินไปไหนแล้วล่ะลุง
ขึ้นไป survey ให้ทั่วทั้งนาข้าวเพื่อเอาข้อมูลมาวิเคราะห์ร่วมกับดาวเทียมที่อยู่สูงถึงชั้นเอ็กโซเฟียร์ แปดร้อยยี่สิบ กิโลเมตรจากพื้นโลก และเรายังติดตั้งกล้อง multispectrum บนตัวโดรนเพื่อคาดการณ์ผลผลิตล่วงหน้าแค่นั้นไม่พอ เราใช้ ไอ โอ ที หรือ Internet of Things เพื่อบอกค่าความชื้นปริมาณธาตุอาหารในดินประเภทของปุ๋ยที่ต้องใช้ และทำนายการระบาดของแมลงศัตรูพืชได้ สุดท้ายสามารถทำให้เรา estimate ผลผลิตของเราได้อย่างแม่นยำ
เฉียบ นี่แหละครับลุงไสว ตัวอย่างของคนที่พร้อมจะเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับโลกยุค สี่จุดศูนย์ ดีป้า หรือสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล พร้อมเคียงข้าง ผลักดัน และส่งเสริม ไม่ใช่แค่ลุงไสว แต่ยังมีป้าลำไย นักศึกษาสมชาย วินมอเตอร์ไซค์พิสุชาติ วิศวกรสมหวัง รวมไปถึงคุณ และอีก เจ็ดสิบ ล้านคนในประเทศนี้ โอ้โห ชิลสบาย ผลผลิตก็งอกงาม งอกเงย นะ happy สิ <laughs> ดีป้า พร้อมช่วยคุณเปลี่ยนเพื่อโอกาสชีวิตและโอกาสทางเศรษฐกิจอย่างแท้จริง
ยามเช้าพี่ก็เฝ้าคิดถึงน้อง ยามสายพี่ไม่จ้องเที่ยวมองหา ยามบ่ายพี่วุ่นวายถึงการดา ยามเย็นไม่เห็นหน้าผัวสวง คำนี้พี่จะมีใครเคียงข้าง หนาวน้ำค้างเหน็บจิตให้คิดห่วง พี่ก็หนาวน้องก็หนาวนอนร้าวสวง
เมืองไทย สวยทุกที่ เท่ทุกเวลา Amazing ไทยเท่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย